พวกมึงฝันถึงกูและนิมิตเห็นกู พวกมึงจะหายขาดจากโรคร้ายโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงที่เกาะกินในตัวเจ้าอยู่ ถ้าเจ้ามีบุญวาสนาได้เห็นกูและเห็นกูในนิมิต ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม มึงมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ ไม่หายสักที มึงนั้นนึกถึงกูและนิมิตถึงกู พวกมึงจงฟังไว้เลยว่าพวกมึงโรคภัยจะหายขาดจากตัวมึง นอกจากโรคเวรโรคกรรมที่มึงได้ก่อไว้ พ่อก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าพวกมึงอยู่ในศรัทธา หรืออยู่ในศีลในธรรม บุญอันนั้นจะช่วยเหลือพวกมึงได้ จงเชื่อพ่อนะพวกมึง จงทำความดีไว้ ทุกอย่างจะหายวันหายคืน โรคภัยที่มึงเป็นก็จะหายขาด เชื่อพ่อนะลูก